คนที่มีชื่อตัวอักษรดังต่อไปนี้ สิบสี่ มิถุนายน ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีดาวศุกร์ย้ายราศีจากพฤษภเข้าสู่มิถุนต้องบอกเลยว่าดวงชะตาคุณจะมีเมตตามหานิยมสมหวังร่ำรวย ได้แก่คนที่มีตือชื่อจิชื่อจริงนะหรือชื่อเล่นก็ได้นะตัวอักษรกอไก่ขอควายขอระฆังงองูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอยอหญิงดอชดาตอประตักถอฐานทอนางมนโททอผู้เท่าฟอฟันพอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอสาลาหอหีบออ่างและหอนกฮูกค่ะเออ ชื่อจริงชื่อเล่นตัวอักษรดังที่กล่าวมาในข้างต้นต้องบอกเลยหลังจากที่ดาวศุกร์ย้าย สิบสี่ มิถุนายนนะดวงชะตาดีมีเมตตามหานิยมนะสมหวังร่ำรวยนะมีโอกาสเหลือเกินว่านะจะมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่อนข้างมากใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณนะส่งผลทั้งในเรื่องของการงานนะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตนะได้โอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เพิ่มเงินเดือนได้เงินพิเศษได้เบี้ยขยันนะได้โอกาสดีๆมากมายนะคะอ่ารวมไปถึงในเรื่องของธุรกิจก็จะมีคนเข้าหาเยอะนะลูกค้าลูกหาจะรักมากเอ็นดูประถมค้ำชูอยากจะ support อยากจะช่วยเหลืออยากจะช่วยอุดหนุนทำให้ค้าขายก็ร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะมีโอกาสในเรื่องของการเงินจะมีการเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาอย่างที่บอกไปอาจจะได้เงินพิเศษเอ่ย หรือทำธุรกิจค้าขายร่ำรวยมีเงินไหลกองมีทองไหลมาลูกค้าลูกหาเข้ามาไม่ขาดสายส่วนในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยเสน่ห์มาขนาดนี้นะมีโอกาสเหลือเกินสายปงสายเปย์ก็อาจจะมาสนใจคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะถ้าโสดอยู่อาจจะมีคนมาจีบมากกว่าหนึ่งคนอาจจะมีคนมาเปย์มากกว่าหนึ่งคนด้วยนะถ้า แอบชอบใครก็มีโอกาสว่าเขาจะชอบตอบถ้าสถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสว่าช่วงเวลานี้เขาอาจจะรีบชัดเจนหรืออาจจะเปย์คุณหนักขึ้นเพราะต้องการยื้อให้คุณอยู่นะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเวลานี้ถ้ามีแฟนอยู่แล้วแฟนอาจจะเปย์หนักมากนะแฟนจะหลงรักคุณนะหลงไหลคุณนะหรือว่ามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณค่อนข้างมากมีโอกาสที่จะ อาจจะเปย์คุณหนักหรือว่าสนับสนุน support ช่วยเหลือนะหรือว่าเอ็นดูคุณมากเป็นพิเศษซื้อของซื้ออะไรต่างๆมาให้เปย์คุณหนักมากในช่วงเวลานี้ความรักดีความรักสมหวังเออ ต้องบอกเลยสิบสี่มิถุนาเตรียมตัวเลยคนที่มีชื่อเล่นชื่อจริงตามที่กล่าวไปข้างต้นนะมีโอกาสว่าเสน่ห์นะ ดีนะมีคุณมีออร่ามีราศีจับนะคะมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมมีโอกาสสมหวังมีโอกาสสุขสมมีโอกาสว่าจะร่ำรวยมั่นคงมีโอกาสว่าจะ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์แล้วก็ประสบความสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการเลย ใครรักคุณนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ